กราบสวัสดีทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็ยินดีต้อนรับทุกคนกลับสู่ช่อง BerBilly และในตอนนี้เราอยู่กันในเกม Sky Children of the Light รวมถึงต้อนรับอีเวนต์ใหม่นะคะ นั่นก็คือ Days of Nature นั่นเองว้าวเรียกว่าเป็นกิจกรรมนะคะที่ทำให้เราเนี่ยได้ตระหนักรู้ถึงความสำคัญของธรรมชาติ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆต้องรักษาสภาพสิ่งแวดล้อมกันด้วยนะเพื่อให้โลกของเราเนี่ยได้อยู่ยืนยาวต่อไปนั่นเอง โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราเข้าไปร่วมกิจกรรมกันเลย โอ้ก็สำหรับหน้าบ้านของเรานะคะ <laughs> ก็โล่งโจ้งเหมือนเดิมยังไม่มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไป เพราะนี่ยังไม่ใช่พื้นที่กิจกรรมที่แท้จริงนะ อ่ะโอเคแล้วเราจะต้อนรับกันก่อนสำหรับ เจ๊ที่อยู่หน้าบ้านนะคะ นั่นก็คือเป็นไกด์สปิริตของอีเวนต์นี้นั่นเองนะ สวัสดีค่ะเจ๊ สวัสดีจ้า ว่ายังไงจ๊ะ โอ้โห ก็สำหรับเจ๊ของเรานะคะ ก็มีของมาขายด้วยนะ นั่นก็คือเครื่องประดับหัวอันนี้นั่นเองราคา 20 หัวใจนะ เป็นแบบที่เราใส่เลย รวมถึง ผ้าคลุมนะคะ จะบอกว่าปีก <laughs> ปีกหรือผ้าคลุมของปีนี้นะ นี่ก็เหมือนกับที่เขาใส่มาโชว์เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะขออนุญาตรีวิวในช่วงท้ายๆละกันเนาะ ก็จะเข้าไปยังพื้นที่กิจกรรมกันก่อนนั่นเองค่ะ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็วาร์ปมายังพื้นที่ในการจัดอีเวนต์แล้วนะ นี่เลย ก็มันคือที่ไหนเนี่ย <laughs> คือเกาะ Sanctuary นั่นเองนะคะทุกคน แล้วนั่น น้องมองอะไรไม่ทราบ <laughs> อ๋อ พ่อค้า มีพ่อค้าอยู่ตรงนี้หนึ่งคนนะคะ น่าจะเป็นพ่อค้าที่มาขายของจากปีก่อนๆนั่นเองนะ ไหนดูซิมีอะไรบ้าง โอ้ เอาล่ะขออนุญาตรีวิวครับคร่าวๆ เริ่มต้นกันที่ปีกรักโลกปี 2020 สไตล์การออกแบบนะคะ ค่อนข้างที่จะเรียบง่าย สีของเขาเนี่ยจะเป็นโทนสีเขียว โทนมัทฉะ มีแบบเข้มๆไปเลยพี่ รวมถึงกิมมิคอันนี้น่ารักมากๆ เป็นต้นอ่อนนะคะ ของต้นไม้ที่อยู่ตรงบริเวณด้านหลัง โอ้ย แล้วก็เวลาที่เขาเนี่ยชาร์จปีกนะคะ ก็จะมีการไล่โทนสีด้วยนะ จากสีเหลืองไปสีเขียวอ่อน แล้วก็กลายเป็นสีเขียวเข้มนั่นเองค่ะทุกคน โอ้โห ต่อมานะคะก็เป็นไอเทมจากปี 2021 นั่นเองสำหรับธีมในปีนี้นะคะจะเกี่ยวกับท้องทะเลและก็มหาสมุทรนั่นเองค่ะทุกคนดูได้จากดีไซน์การออกแบบของปีกได้เลยนะคะโอ้โหสีสวยมากๆนะสีโทน ocean รวมถึงด้านหลังนะคะก็จะตกแต่งด้วยลายสีขาวนะคะเป็นลายคลื่นทะเลนั่นเองค่ะ แล้วก็เวลาบินนะคะเราชอบมากๆเลยด้านหลังเนี่ยจะเหมือนกับว่ามีเป็นรูปพระจันทร์เสี้ยวด้วยนะ และไอเทมชิ้นที่2นะคะนั่นก็คือสร้อยไข่มุกประดับจี้หอยสีฟ้านั่นเองค่ะทุกคนโอ้โหบอกเลยว่าหอยอันใหญ่อันโตมากนะคะเข้ากันกับปีกแบบสุดๆ สำหรับในปีที่ผ่านมานะคะก็จะเป็นธีมเต่าทะเลนั่นเอง ไอเทมของเขานะคะก็จะมีเป็นตุ๊กตุ่นเต่านะคะที่สามารถเอามาเกาะตรงไหล่ได้รวมถึงเครื่องประดับหัวที่เป็นรูปปะการังสีฟ้าแบบนี้เลยค่ะ และในส่วนของปีกนั้นก็เข้ากันสุดๆกับธีมนะคะนี่เลยเป็นแบบเต่าทะเล พอใส่ปีกอันนี้นะคะเพื่อนๆก็จะกลายเป็นเต่าตัวน้อยๆตัวหนึ่งนะคะที่ล่องลอยอยู่ในทะเลรวมถึงดีไซน์ด้านหลังตรงกระดองนะเราชอบมากๆเลยมันเหมือนกับโลกเลยนะคะเป็นรูปโลกอะไรประมาณนั้นนะนี่แบบ รักโลกจริงๆนะ <laughs> เวลาที่ว่ายน้ำนะคะเหมือนเต่าจริงๆอ่ะทุกคนเนี่ย เหมือนเต่ากำลังว่ายน้ำอยู่นะคะเป็นเต่าตัวน้อยตัวหนึ่ง เอาล่ะสำหรับสายฟรีนะคะก็ไม่ต้องน้อยใจไปนะเพราะว่ากล่องตรงนี้เพื่อนๆสามารถมากดรับสเปลเอาของไปใช้ได้ฟรีๆเลยนะก่อนจบกิจกรรมนะคะก็ทุกๆวันจันทร์สามารถมากดรับได้เรื่อยๆเลยนะ เฮ้ยทำไมมันร้อนแบบนี้เนี่ย นั่งพักตรงนี้สักหน่อยแต่ว่าก็ไม่มีใครมานั่งเป็นเพื่อนก็นั่งคนเดียวไปเหงาๆนะคะ <laughs> ช่วงนี้อากาศร้อนๆนะอยากไปทะเลมากๆเลยนะแต่ใครไม่สามารถไปได้ก็เข้ามายังสกายได้เลยนะคะทุกคนมาเที่ยวที่ เกาะและก็มาร่วมอีเวนต์ได้นะ <laughs> นี่ โปรโมทซะงั้น นี่เลยพี่เต่าของเรานะคะ เต่ายักษ์ นี่ไปเลย ปกติก็คือจะไม่ค่อยขึ้นมานะขึ้นมาเฉพาะช่วงอีเวนต์นี้เท่านั้น และนั่นเสียงของอะไรน่ะ หุย เฮ้ย สัตว์แสงตัวใหม่ คืออุ๋งอุ๋งนั่นเอง <laughs> อุ๋งอุ๋ง อุ๋งอุ๋งโดนเขมือบ โอ้ย ขอบใจนะที่ช่วยฉันเอาไว้อะ โอ้ย ฉันเป็นอิสระแล้ว แต่ว่ามีอะไรที่ฉันอยากให้เธอไปดู ไปไหนแล้วอะ <laughs> เจ้าอ้วนนั้นไปไหนแล้ว หุย เกิดอะไรขึ้น ตามสัตว์แสงไปนะ ตามเจ้าอ้วนนั้นไป นี่เลย ตามมา ตามฉันมาสิ อย่าพึ่งดีมันคัดซีนอยู่ ไปไม่ได้ <laughs> คือน้องแบบไปไม่รอเลยนะคะ โอ้ น้องไปฉิวแล้วพี่จะไปถูกไหมเนี่ย คือแบบไม่รอกันเลยอะ โอเค มาต่อกันนะคะทุกคน เอาละ <laughs> ก็มีการแบบเบรกนิดนึงนะ ก็น้องหายหัวไปเลยนะ <laughs> ไม่รอไม่อะไรทั้งนั้นสิ้น ทุกคน เฮ้ย แล้วจะไปถูกไหมเนี่ย เฮ้ย โอ้ จะช่อนว่าฉันเห็นอะไรตรงนั้นข้างล่างแล้ว โอ้ เหมือนมีสิ่งของบางอย่างนะ เรียกว่าหลายอย่างที่อยู่ด้านล่างตรงนั้น อุ๊ย The Sanctuary Vortex น้ำวนนะคะ ความมืดที่ติดอยู่ใจกลางมหาสมุทร น่ากลัว <laughs> ไม่ชอบอะไรแบบนี้เลย เว้ยแล้วนี่เรือใครเนี่ย อ้าว มีคนมาตกปลาแถวนี้ มีคนมานั่งเรือแถวนี้ เอาแล้วฉันสภาพ ฉันลอยอยู่กลางทะเล เอาละ ดูเหมือนว่า นี่คืออะไรเนี่ย โอ้โหย เศษขยะ เศษน้อยเศษใหญ่คือ ร่องรอยอยู่ตรงนี้นะคะ เหมือนคนเอาของมาทิ้งแล้วก็เศษขยะก็มาติดอยู่ในน้ำวนตรงนี้ และนั่นน่าจะเป็นที่ที่เราจะต้องไปหานะคะ ดูนั่นสิ ใครกันที่เอาเครื่องมือตกปลามาใช้ในมหาสมุทรแบบนี้ ปล่อยเอาไว้ต้องแย่แน่ๆ Darkness จะแพร่กระจายและกัดกินเหล่าสัตว์แสงในทะเล โอเค แล้วเขาต้องทำยังไงล่ะ <laughs> แล้วฉันต้องทำยังไงอะ เดี๋ยวขออนุญาตบินไปดูก่อนนะ ดูสิ พวกเขากำลังทำอะไรกัน กำลังเก็บอะไรบางอย่าง ไหน ขอเก็บมั่งดิ ทำไมมันเก็บไม่ได้อะ อุ้ย อุ้ย น้ำบนข้างล่างนี่สิเราเจออุ๋งอุ๋งอยู่ตรงนี้ด้วย แล้วจะต้องไปรับ quest ที่ไหนนะ อ้าว ไม่ให้เก็บตรงนี้หรอกเหรอ น้องบอกมานี่เร็ว ตามมานี่ เอ้ย งงแล้วเนี่ย โอเค ก็ตามน้องมานะ <laughs> น้องบอกเกโง่ นี่ <laughs> มานั่งรับ quest ตรงนี้ <laughs> นี่ก็วนหาอยู่นานมากนะคะ ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกัน จะรีบทำไม อ่ะ ก็มานั่งรับ quest ตรงเรือนี่ก่อนนะ <laughs> ฟังพี่แกจบแล้วก็ออกไปเลยนะคะ ไม่ได้ค่ะ ต้องนั่งรับ quest ก่อน โอเค เราต้องไปทำอะไรเนี่ย อ๋อ นี่เลยมาช่วยน้องอุ๋งอุ๋งกันก่อนนะคะ ติดเบ็ด ติดแหตกปลา โอ้โห ลอยเต็มเลยนะทุกคน ค่อยๆเก็บ โอ้ย ดีจัง คือแบบมีเป็นมินิเกมให้ได้เล่นด้วยนะคะทุกคน อุ้ย เก็บยากเหมือนกันนะ <laughs> คือแบบ ด้วยความน้ำมันวนๆอย่างเงี้ย เราก็พยายามเก็บแต่ก็เก็บยาก ใจเย็นๆ ช่วยๆกันทุกคน มันจะหมดไหมเนี่ย ก็คือพวกอุปกรณ์ตกปลาต่างๆนะคะ ก็พอเอามาใช้ในทะเลเนี่ย มันก็จะทำให้สัตว์ในชีวิตจริงๆนะ มันก็จะติดเบ็ดติดแหไปด้วยนะ แบบเคยเห็นในข่าวนะคะ ประมาณนั้นนะ เก็บไม้ก่อนด้วย เอาไม้ <laughs> ไม้ไม่อยากให้เก็บนะคะ ไม้หนีไปแล้วเมื่อกี้ กดเก็บแล้วไม่เก็บให้อ่ะ เอาเก็บ เอากดแล้วนะ เอาได้ไหมเนี่ย เอาไม่ได้ <laughs> เอาไม่ได้ เอาไม้ไม่ให้เก็บ เอาโดน เอาไปไหนละ โดนดูดอีก ปวดหัวมาก แล้วฉันควรจะทำยังไงต่อล่ะ ดำน้ำ อุ๊ย อุ๊ย หลอนน่ะ <laughs> น่ากลัว อยู่แบบเหมือนใจกลางพายุ โอเค น้องปลอดภัยแล้ว มีเพื่อนที่โดนอีกเหรอ โหย โดนหลายตัวเลยอ่ะ อุ๊ย แป๊บนึงนะ ลำบากเหลือเกิน ว่ายน้ำไม่ค่อยเก่งนะคะ อุ๊ย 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 ว่ามันยากมาก อุ๊ย น้ำมันวนๆอ่ะ มัน control ยาก control ยากนิดนึง ได้แล้ว อันไหนอีกอะ ยังมีอีกนะคะทุกคน เหลืออีกหนึ่งชิ้นสุดท้าย นี่เลย ไม้หน้าสาม ไม้หน้าสามที่หนีฉันไปเมื่อกี้ โอเค เรียบร้อยนะคะ โอ้ย โดนดูดเข้าไป น้องบอก อุ๋งอุ๋งบอกว่ามารับของรางวัลนะคะ นี่เลย <laughs> นี่เลยไป ลงไปรับด้านล่าง ถ้าใครเป็นโรคกลัวทะเล หรือว่ากลัวพวก เส้นขอบมหาสมุทรนะคะ อาจจะรู้สึกแบบ ไม่ชอบนะ คือเรายังหลอนๆเนี่ย น่ากลัว กลัวแบบ ความลึกของทะเลอะไรประมาณนั้นอะ อึ๊บ นี่หอยยักษ์นะคะ ก็ได้ให้เป็นเหมือนกับ แสงเทียนนะทุกคน และนอกจากมินิเกมน่ารักน่ารักแล้วนะคะ ยังมีในส่วนของไอเทมหลักในปีนี้ มาเริ่มกันที่ไอเทมที่ต้องใช้เงินในการซื้อกันก่อนเลยนะคะ เพื่อนๆสามารถกดฟันเฟืองแล้วก็เลือกตะกร้าสินค้าได้เลยนะ จะมีเป็นในส่วนของแว่นกันแดดนะคะ แล้วก็หอยมีเสียงนะคะ <laughs> หอยที่มีเสียงออกมาประมาณนั้นนะ ในส่วนของแว่นกันแดดนะ จะมาในรูปของหน้ากาก หน้ากากจะเป็นโทนสีดำ ส่วนเลนส์จะเป็นสีฟ้าตัดขอบด้วยโทนสีขาวนั่นเอง สำหรับความพิเศษแว่นกันแดดอันนี้นะคะ จะเปลี่ยนฟิลเตอร์ในเกมให้กลายเป็นสีฟ้าอ่อนแบบนี้เลยค่ะทุกคน นี่เลย มันสามารถที่จะเปลี่ยนได้ทุกแมปเลยนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่ชอบโทนภาพที่เป็นสีสบายตาแบบนี้ก็สามารถที่จะซื้อแว่นอันนี้ไปใส่ได้เลยเนาะ แบบมันเก๋มากเลยอะ <laughs> เหมือนกับเราเนี่ยได้ใส่แว่นกันแดดจริงๆเลยค่ะทุกคน เลิศนะ ชอบอันนี้ดี ต่อมาไอเทมชิ้นที่2นั่นก็คือหอยสังมีเสียงนั่นเอง <laughs> ชื่อดูประหลาดมากเลยนะคะ ทำไมมันจะต้องแปลตรงตัวขนาดนั้นก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน หอยสังมีเสียงอะ ฟังก์ชันของน้องนะคะ ก็คือการที่เราเนี่ยสามารถพกน้องไปได้ทุกที่ทุกเวลา แล้วก็กดตรงสัญลักษณ์รูปดนตรีอันนี้นะคะ น้องเนี่ยก็จะเปล่งเสียงคลื่นท้องทะเลให้เราได้ฟังกันนั่นเองอะ เราจะให้เพื่อนๆฟังนะคะว่าเสียงมันจะเป็นยังไง และไอเทมชิ้นสุดท้ายนะคะ นั่นก็คือผ้าคลุมนั่นเอง เอาใจสายฟรีแบบสุดๆไปเลยในราคา 180 เทียน คือแบบ โอ้โห ราคาคือแบบแรงมากนะ สไตล์ของเขาเนี่ยก็จะเป็น ซีทรูบวกกับลายริ้วของผ้านะคะ เป็นลายแบบ ocean ocean เนาะ เป็นลายทะเล แล้วก็มีรูปปลานะคะ นี่ประดับตกแต่ง สีก็จะเป็นสีโทนน้ำเงินฟ้านั่นเองค่ะ และส่วนที่เก๋ไก๋มากๆเลยนะคะ นั่นก็คือเวลาที่ด้าน ซีทรู กระทบกับแสงแดดน้องจะเปลี่ยนสีเป็นสีโทนฟ้าเขียวค่ะ นี่เป็นสีน้ำทะเลนะ แต่เวลาที่บินเนี่ยจะอาจจะรู้สึกแปลกๆนิดนึงนะ เพราะน้องเหมือนแบบเหลือแค่ปีกเดียว คล้ายๆกับซาต้าในเกม ROV ยังไงอย่างนั้นเลย แต่ถึงอย่างนั้นนะคะ เราก็คิดว่าปีกนี้เป็นปีกที่สวย แล้วก็คิดว่าเพื่อนๆควรจะมีเก็บเอาไว้ในคอลเลกชันเลยนะ เนี่ยคือแบบมันดีไซน์ดีมากๆอะ่ะ แต่ถ้าเพื่อนๆยังลังเลในการซื้อสินค้า สามารถที่จะมากดแลกรับ spell ฟรีได้ที่เรือหน้าบ้านตรงนี้เลยค่ะ นี่เขาก็มีแจกครบทุกอันเลยนะ เอาไปใส่แบบเก๋ๆ ทดลองดูก่อนเลย เอาล่ะ และทั้งหมดนี้ก็คือกิจกรรม Days of Nature ยังไงอย่าลืมมาเล่นมินิเกม และก็มาแลกของกันเยอะๆนะคะทุกคนสำหรับในคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า บ๊ายบาย